ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่พาคุณเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางทหารแห่งอนาคต ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำรถถังเครื่องบินรบขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสนามรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมแล้วไปชมกันเลย ฮุก สามสิบ วินาทีแรก ปี สองพันยี่สิบหก รัสเซียเปิดตัวยุทโธปกรณ์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลของโลก MiG สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก ความเร็วสูงกว่า หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าความเร็วเสียง ห้า เท่าซ่อนตัวจากเรดาร์ได้เกือบทะลุชั้นบรรยากาศได้และมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงติดตั้งมาแบบเต็มสูบ แล้วถ้าประเทศไทยได้ครอบครองเจ้านกเหล็กตัวนี้ล่ะ บอกเลยว่า เกมเปลี่ยน สคริปต์เต็ม ภาษาไทย ปี สองพันยี่สิบหก นี้โลกกำลังอยู่ในยุคที่การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารรุนแรงกว่าที่เคย และผลงานชิ้นโบแดงจากฝั่งรัสเซียที่ทั่วโลกจับตามอง ก็คือเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ หก รุ่นล่าสุด MiG สี่สิบเอ็ด หรืออีกชื่อคือพัก ดี พี ที่พัฒนาโดยบริษัทมิคอยันผู้สร้างชื่อเสียงจาก MiG ยี่สิบเก้า และ MiG สามสิบเอ็ด ที่เคยครองฟ้าในยุคสงครามเย็น MiG สี่สิบเอ็ด ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach ห้า หรือมากกว่า หกพัน กิโลเมตร ชั่วโมง ด้วยขุมพลังจากเครื่องยนต์อิเดลีเย่ สามสิบ รุ่นใหม่ที่สามารถพาเครื่องขึ้นไปได้สูงจนเกือบถึงชั้นขอบอวกาศ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคืออาวุธแห่งอนาคตที่สามารถเฝ้าตรวจการ ทำลายเป้าหมายและหลบหลีกการตรวจจับได้ในเวลาเดียวกัน จุดเด่นของ MiG สี่สิบเอ็ด อยู่ที่เทคโนโลยีที่ล้ำเกินจินตนาการ ความเร็ว Mach ห้า ขึ้นไปเร็วกว่า เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือแม้แต่ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird Stealth ใช้วัสดุและโครงสร้างที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ พร้อมใช้พลาสมาสตีลที่ทำให้เรดาร์แทบมองไม่เห็น อาวุธ ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม เค เอช สี่สิบเจ็ด เอ็ม สอง คินเจ้า และอาจรวมถึงปืนเลเซอร์ในอนาคต เรดาร์ เอ อี เอส เอ เรดาร์อัจฉริยะที่ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร พร้อมระบบ เอ ไอ ช่วยตัดสินใจในภารกิจ ภารกิจ ป้องกันน่านฟ้า ต่อต้านดาวเทียม สอดแนมข้ามประเทศ โจมตีลึกเข้าเขตศัตรู คำถามสำคัญคือ ประเทศไทยจำเป็นต้องมี MiG สี่สิบเอ็ด หรือไม่ และมีโอกาสแค่ไหนที่จะได้ครอบครอง ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการพัฒนาอาวุธและกองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันไทยมี เอฟ สิบหก กริเพนและเครื่องบินขับไล่เบารุ่นอื่นๆที่ทันสมัยแต่เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามที่ซื้อ เอส ยู สามสิบ จากรัสเซีย หรืออินโดนีเซียที่เล็ง เอฟ หนึ่งห้า อี เอ็กซ์ เครื่องบินรบระดับ MiG สี่สิบเอ็ด จึงอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านอากาศยานในภูมิภาค ราคาของ MiG สี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่ สิบหก ยังไม่มีราคาที่เป็นทางการจากรัฐบาลรัสเซีย แต่มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญว่า ราคาต่อเครื่องอาจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่พันห้าร้อยถึงห้าพันห้าร้อย ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลำขึ้นอยู่กับออปชันและอาวุธที่ติดตั้งเพิ่มเติม ถ้าประเทศไทยลงทุนใน MiG สี่สิบเอ็ด แม้แค่ สองถึงสาม ลำก็จะสามารถปกป้องน่านฟ้าได้ไกลระดับพันกิโลเมตร ควบคุมอาณาเขตทางอากาศและส่งสัญญาณถึงนานาชาติว่าประเทศไทยพร้อมป้องกันตนเองอย่างจริงจัง โครงสร้างพื้นฐานที่ไทยต้องเตรียมถ้าซื้อ MiG สี่สิบเอ็ด หนึ่ง สนามบินที่สามารถรองรับเครื่องบินไฮเปอร์โซนิก สอง ระบบบำรุงรักษาและอะไหล่ที่เชื่อมกับรัสเซีย สาม นักบินที่ต้องผ่านการฝึกพิเศษ สี่ ระบบควบคุมและสื่อสารที่รองรับความเร็วและพลังของ MiG สี่สิบเอ็ด MiG สี่สิบเอ็ด ในมุมมองด้านการเมือง การซื้อ MiG สี่สิบเอ็ด อาจทำให้ไทยถูกจับตามองจากพันธมิตรตะวันตก เช่นสหรัฐอเมริกา แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เปิดโอกาสให้ไทยสามารถรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาค เพราะในยุคนี้ ใครควบคุมอากาศคนนั้นควบคุมสนามรบ ข้อได้เปรียบหากไทยมี MiG สี่สิบเอ็ด ตรวจจับและตอบโต้ขีปนาวุธจากระยะไกล รุกล้ำพื้นที่ศัตรูได้ในเวลาไม่กี่นาที ป้องกันดาวเทียมและสื่อสารในยามสงคราม เป็นแพลตฟอร์มในการติดตั้งเทคโนโลยีป้องกันขั้นสูง MiG สี่สิบเอ็ด กับอนาคตของสงคราม หลายฝ่ายเชื่อว่า MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่ต่อสู้กับเครื่องบินรบอื่นๆ แต่ถูกสร้างมาเพื่อ อนาคตของสงคราม สงครามในอวกาศ การแทรกซึมข้อมูล การควบคุมดาวเทียม และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สรุป MiG สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่แต่มันคือยุทธศาสตร์ของอนาคตและถ้าประเทศไทยต้องการก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในเอเชีย การลงทุนในเทคโนโลยีนี้อาจเป็นคำตอบที่กล้าหาญที่สุด อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Auto Carcrafted เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธล้ำยุคทั่วโลก แล้วคุณล่ะ
คิดว่าไทยควรมี MiG สี่สิบเอ็ด หรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ